โอ้ย บรรยากาศวันนี้ทำไมมันหนาวๆ เย็นๆ เขาเก็บผักอีกแล้ว ครับ สวัสดีจ้า
จ้าก่อน
จ้าไวๆ
นี่ๆๆ เฮ็ดแนวนี้แหละ
โอ้ย ชุดเพิ่น
จ้าก่อน
เติ้น โอ้ สีขาว
จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า นี่ เด้อ จ้าก่อน
โห สิไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ เล่นอ่างบ่อน้ำบ่
จ้า นี่นะ จ้า
จ้าเบิ่งดู นี่ ขี้ดื้อ
ไปเก็บผักปะ
ได้ชุดงามแท้มื้อนี้นะ
หนาวซะ
หนาวบ่ โอ้
จ้าก่อน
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 บ่จ้าอีก ถามว่าหนาวบ่ อื้อ ไปเก็บผักปะ เก็บผักปะ
จ้าก่อน จ้าก่อน
ไป
จ้า
นี่จ้า ท่านน่ะแหลม ท่านน่ะแหลม โอ้ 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 น้ำสิเกาะ เพิ่นเกือแล้วบ่เป็ดเพิ่นน่ะ เป็ด
เป็ด เป็ด
น้ำมากะตาอันนั้นมาแหน่เด้อ
เออ มันสิเอามานำหลัง
หาหยังเฮ้ย
แตงซะ
แตงน้อย
จ้าก่อน เพิ่นจะได้แตง
จ้า อ่ะ ปิดซะ
ปิดบาดนี้
ปิด
ปิด ปิด ปิดได้บ่
ดึงเอา ดึงเอา
ดึงแฮงๆ
ดึงแฮงๆ ดึงแฮงๆ เอ้ย ล้มซะเนาะ หล่นลานกู
เกือบล้มเนาะ เกือบล้ม มันหยาบเนาะ เอาเนาะ
ใบมันนะ
เอานี่ เป็นยอด
โอ้ ยังไม่ออกดอกแล้วเธอจะริทำไม เธอก็เลยเอาตัวที่มันออกดอกสิ เอาแต่ตัวออกดอก เออ นั่นแหละ yes ถูกต้อง เติ้น ดอกบ่หลายเด้มื้อนี้ พี้ทางมันหลายนะ อยู่ทางพี้
ไปเก็บทางมันหลายก่อน
พี้ พี่น้อง ทางมันหลาย
ไปทางนั้นแหละ ไปทางบ่าวเอื้อนละ
ไป เดี๋ยวเก็บผักก่อนเนาะ หนาว แซ่บบ่
หนาวให้เติ้น
แซ่บบ่ แซ่บอยู่
สุดยอดดู
สุดยอด สุดยอด นั่นแหละ
เฮ็ดดู สุดยอด สุดยอด สุดยอด
มา สิตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เก็บผักวันนี้ก็ พี่พัดเหมาแล้วนะครับ 300 บาท จังใดก็ขอขอบคุณพี่พัดเด้อ ที่อุดหนุนบ่าวเอื้อบ่าวนาคนะครับ พี่พัดบอกว่า อ่ะ คือบ่เห็นเจ้าของ เห็นเติ้น พี่พัดบอกว่าเหมา 300 ก็ไปแจกๆ กันกินเนาะ เติ้นเด้ เติ้นสิกินอยู่ผักนี่ กินบ่ บ่กิน กินแต่แตง
ย้อนค้างเลย
หลานเจ้าน่ะบ่กิน เนาะ หลานเจ้าน่ะบ่กินได้ผักนะ กินแต่แตง
สบายดีจ้า เด้น่ะหมากนะยังงามๆ อยู่นะ ใช่ นะพี่น้อย พอดีแซ่บ
คิดในร้านเจ้าเนี่ยเบิดหมากหนึ่งเลย
ติดหมากแตงจนอยากโลก
แซ่บบ่ แซ่บบ่แตงนะ
แซ่บ
กินหมากหลายๆ เด้อเนาะเติ้นเนาะ เติ้นอยู่มานั่งกินอยู่หน้าบ้านนะ เป็นหลายๆ แล้วขึ้นมาหาบ่าวน้ำดูๆ เด้อ เห็นบ่
ของ
หน้าบ้านพู้น
ของเจ๊เตยวะนะ หักรอบหนึ่งบ่มีแตกเลยพุ่นนะ
เอาคือว่าจะ
มันบ่แตกกันเป็นจังได๋
ของปลอมนางวะ
ของปลอมของตัง
มันบ่มีตาบ่
ของฉันนะ
แล้วว่า
ของเฮาแฮงหักแฮงแตกเนาะ
หักลงไปแล้วเพราะว่าอันเอียงเกาะ มันเปื่อยมันเน่าบ่แล้ววะ
มันยังอ่อนโพดบ่
บ่อ่อนเลยซ้ำนี่แล้วลกกัน
เห็นมันคือบ่แตกว่ะ
ของเฮามันแตก
ของเฮาก็คือแตก
ของเฮาเพิ่นว่าแตกว่าซั่น
แฮงหักแฮงแตก
เห็นบ่ของข่อยตกข่อยปลูกก่อนนั่นก็เนาะ แฮงหักแฮงแตก
ใหญ่กว่าต้นอีกเด้แหนงนะ
ต้นมันเอามา
แหนมันได้ขี้หมูไงคือ
ของเราเพิ่นบ่ได้ขี้หมู
บ่ เราบ่ได้ขี้หมู
เราใส่ขี้หมู ตุกกระจ้อนี่กะเทะเบิ่งว่า
จักหน่อย
มื้อหนึ่งสองมื้อก็เอาแล้วอะ ขึ้นนำก็บ่ทัน อันเก็บนำก็บ่ทัน
ได้
ไปทางบ่าวเอื้อพุ้น
นี่มาพี่ไว้
เบิดแล้วมาแต่งนะ
เอาอีกบ่
เบิ่งเดี๋ยวบ่าวไปเอาให้
เอาอีกบ่
คันได้กินข้าวได้กินหมากแตงก่อนซะแหละ
เอาอีกว่าไว้มันอยู่สิว่าคันนี้หมากแตง ท้า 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 หนาวบ่ หนาวหรือบ่หนาว โอ้ เดี๋ยวหมากแตง มานั่งกินหมากแตงหาแล้ว
ข้าวบ่ทันกิน
ทันกินข้าว กินขนมเล่บ่ทอนึง
โอ้ เอามาดี เอามาส่งบ่เอา มาอยู่นี่เด้อบัดนี้
อ่ะ ยืนนะ อ่ะ ยืน โอ้ย แซ่บขนาด
เอา
แซ่บขนาด
แล้วดอกตัวนี้คือบ่เอา ต้นใหญ่
โอ้ย ว่าอยากไว้กินเอง
หักคือมันแตะแล้วนะ หักคือมันแตะขึ้นมาใหม่ มันเป็นยอดใหญ่
มึงเนี่ยใบมันนะ เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
เพิ่นเบิดแล้วใบ
จัก
เนาะ ใบพริกแก่พวกนี้
เอ๊ะ เนี่ยใส่ดิ
ยังว่ามีบ่าวเอื้อ
มันคือต้นใหญ่แท้บ่นี่นะ ซ้ำแขนต้นนี่
มันแตะไปเรื่อยๆ อันนี้ บ่าวเอื้อเบิดมื้อเบิดเว็น อันนี้แต่บางปลาเหลือบ่ดังแฮง
บ่าวเอื้อ บ่าวน้ำ บ่าวเอื้อ
โอ้โห
บ่าวน้ำ บ่าวเอื้อ
ยอดหักเลยแต่นิดนึง
มีบุญนะบ่เอ้ย บ้านเฮานะ โอ้ย
ยังบ่ได้แผ่บุญนำ FC เนาะ ต่อยอดของเฮา
โอ้ กินบ่ตัด ต้นใหญ่แท้ๆ มัน
ต่อยอดอีก
พี่มาบรรยากาศนะ มันเป็นตาไปหน้าตัดฟืน
เออ
ลงเต่าเฮ้ย
ตัดฟืนลงเต่าอีกแล้ว
ไปก่อน
โอ้โห ฉันน่ะบ่ได้มีแรง ฉันบ่ฮู้ว่ามื้อนั้นนั่นจักเฮ็ดอีหยัง เจ็บหลังเฮ้ย
อันน่ะ มันไปกะตัดแต่ง่าน้อยมันให้ลาว ง่าใหญ่ง่าหยัง ลิง่าออกแล้วก็เอาอันเลื่อยปาดเอา ปาดเอา
บ่ไหวดอก สภาพตัวเองน่ะบ่ไหว
บ่ไหวเจ้าก็ได้ซื้อ
<laughs> มาเติ้น
ใส่น้ำลาวก็มาลงน้ำกันก็บ่ได้ซื้อ
นี่นะยอดนะ
แข็งเลยแข็ง
แข็งก็
มันงามก็ฮอดตอนเฮาปลูกแรกๆ เลยเนาะ ว่ามันขึ้นนั่นน่ะ เพราะว่าแหนงมันแตกครับ โอ้โห เบอร์หลาย เป็ดกูเอาอีกแล้วมื้อนี้
นึกว่าสิเฮ็ดหยัง
แทนที่ว่าสิลกเอาตัวน่ะ บ่ได้เอาเด้อ มาหาเอาแต่ตัวมันงามๆ นี่ให้เป็ดให้ไก่เพิ่น
เอาใบมันซื่อๆ แหม
ใบนี่ซื่อ
นี่คือเฮาเฮ็ดลิเอาแบบนี้แล้วกัน
อันนี้นี่
เอากระใบมันแล้วกันขึ้นมาใหม่นี่แหละ
ก็อยู่ข้างหลังบ่ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้า
ข้างหลัง อยู่ข้างหลังกล้อง ผักพี่พัด
ผักงาม
ผักพี่พัดวันนี้ก็แจกนะฮะทุกคน พี่พัดบอกว่าแจกญาติพี่น้องกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุณพี่พัดนะครับเด้อ
สิลงไม้อีกอยู่แล้วนี่ หากจะมาลง
ที่เหมา
อันนั้นน่ะขุดนานยาวเหยียดแล้วสิลงผักบง
เหมาผักให้บ่เอื้อบ่เนี่ย
มันก็เอา
แม่นเบิดเลย
หมดแล้วค่ะ
ตัวนี้หายอดใหญ่
ไปเลย มาพี่เด้อ
ไปมาพี่เติ้ล
บ่
จาก
นี่ด่าเมื่อบ้านเฮิงแท้
สองสามมื้อ อุ้ย จะกินอันนั้นบัดนี้
อิ่มแล้วเด้
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วค่ะ เฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดไปทั่วทีปแล้วล่ะ โอ้ย เอามา ไป สิย่างไปก็ไปเอา เก็บผักมื้อนี้ให้กระเติ้นมาเก็บซอยพี่น้อง
ย่านบ่ได้มาเก็บผัก ตื่นตั้งแต่เช้าๆ แต่เก้าน่ะตื่นสวยเลย มื้อเช้านี่เพราะว่าตื่นแต่เช้า
โอ้ ตัวนี้งาม
เพิ่นตื่น เพิ่นก็มาหาเอาตีน ตีนหมู่แล้ว ตีแล้ว
ก้าวตื่นคือตื่นช่วยบ่
ช่วยแล้ว พ่อว่ามื้อนี้ยังคือเอิ้นพ่อแต่เช้า
เติ้นย่านบ่ได้เก็บผักบ่ ตื่นแต่เช้า
เอาซ้ำนี่เฮ้ย กำลัง
เอาโลดเฮ้ย บ่เกิน 3 มื้อ
จ้าก่อน จ้า
จ้า โอ้ย ไหม ไหม
โอ้ย เสื้อกันหนาวค่อยเปื้อนหมดแล้ว
สีแฮงงามซะบ่
สีแฮงงามอยู่ สีแฮงงามอยู่ นี่เปื้อนแหละ เจ้าสิไปทางใด
อยู่หั่นแล้ว
ทางบ่าวเอื้อบ่
อยู่หั่นแล้ว โอ้ย ตัดเคราะห์
พ่อเว้าแล้วว่า โอ้ย บ่เฮิงดอก เดี๋ยวก็เปื้อน อันเห็นเสื้อแล้วเป็นตาบ่อยากนุ่งค่ะ
มันสีงามโพด
มันงามโพด คนน่ะมันสกปรกน่ะ
อิ่มแล้วเด้อ
ขายเปื่อยโลด
อิ่มแล้วเด้ มันก็คุบคึกฮึบฮึบฮึบ อย่าบอกว่าตัวสิลัดซื้อนะ ย่างมาทางพี่ <laughs> ย่างมา ไวๆ เออ ผุ่มไปทางบ่อน้ำไป
อันนี้ก็เพาะขี้หมูอีกอะแม่
<laughs> เอ้า ก็มันงามกับเพาะขี้หมูนั่นแหละเนาะ
ปลูกใหม่บ่นี่
ใส่
นั่น
ปลูกพร้อมเดียวกัน
ปลูกพร้อมกันนั่นแหละ
อันนี้ก็หลกของเจ้าออก
แต่ว่าของข่อยน่ะหลกถิ่มแม่นบ่
เออ มันแก่
คนละยี่ห้อกันนะ
ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละเฮ้ย
โอ้ บ่น่า เพราะว่าคนละอัน
ผู้ ผู้ โอ้ย ทำสิคักเลยเนาะ หลกให้เป็ดให้ไก่นะ
นี่ก็ปะไว้มันแก่ซื่อ
ๆ เก็บเฮ้ย
ว้าว แมงอันนี้เพราะว่าหลาย
ไปเอา แล้วแต่เธอนั่นหยัง ฮือฮืออยู่นะ ฮะ เจ้าเฮ็ดอีหยัง ตัด
เล่น กินแป้งจ้ะ
<laughs> นี่เนี่ยผักสลัดนี่ ผักสลัด ผักสลัด มื้อนี้เพิ่นขุดนานเมื่อคืนนี่เฮ้ย โอ้ เพิ่นขุดนานผักเพิ่นว่า ทางนี้นะว่าอยากเอาอันผักกาดซ้อมมาบ่ง เพิ่นสิหว่านผักบุ้ง ป้า ทางนี้ก็เลยว่า
ผักบุ้งอยู่เทิงหั่นเด้จ้ะ
ก็สิหว่านอีก
ทำไมคือหว่านหลายแท้
จัก โอ้ย จอบช่อง อ่ะ ช่องเบิ่งอีกดู มันคืออิหยัง ส่องเบิ่งดู ส่องเบิ่ง เออ ส่อง ส่อง บ่เอาแนวอื่นมาใส่พุ้นนั่นเติ้นนะ ปุ้ย สลัดนี่มันพอกินแล้ว พอกินแล้วเนาะเติ้นเนาะ
ต้นจอบจ้อง สีผักกับสีเสื้อน่ะเข้ากันแท้เนาะ
เขียวมิ้น ไปเก็บหมากเล่นก่อนพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใด ผักกับหมากเล่นได้แล้วพี่น้อง โอ้ย มึงนึกข่อยมาเหยียบไม้ มันก็ดึกดักดึกดักแล้วเนาะ มา เตียงกะทาสีคักแน่ บ่คือเหนียวดากตุ้ยๆ
สีของแท้
เป็นตาแซ่บเนาะ เหี้ยพี่น้องเอ้ย
เคยไปรอบบ้านแล้วนะ
กับดอกไม้นี่น้อยหนึ่ง นี่
พี่ไปบ้าน
เต้น โตมาบ่เป็นโตกะจับผ้าเอง กะได้มัดผู้เดียว กะ 2-3 ชั่วโมงอยู่ดอก
กะสิลอง มื้อนั้นมาอยู่ก็ได้ แต่ว่า
ต้องเฮ็ดกล้ามนะ เจ้าก็
ฮะ
เออ ซ้ำนั่นแหละ
อะไรครับพี่น้อง อะไร นี่มันทำกำเล็กไม่ได้
10 บาท ก็คือ 10 บาทซื้ออีหยังได้นอกจากขนม
ขอหน่อยเด้อ
ขอหน่อยเด้อ
ขออะไร ใบหนึ่งพอ หยุด โอ้ย แบบมาหูดคน เขากะปลูกลงทาง
ขอหน่อยเด้อ
ขอหน่อยเด้อแหละ
เจ้าเป็นผู้ข่าว
เนาะเติ้นเนาะ
ไปเฮือนนั้น เขาก็กิ่วมันมีเก็บมา
โอ้ย นี่นะ มีตู้เย็นนั่น มีตู้เย็นนั่น เขาเก็บมาถุงหนึ่ง
มื้อนั้นก็คอยว่าให้เอา เขาว่ามีอยู่ ของก้อยก็อยู่ตู้เย็นก็มี
อยู่ตู้เย็น อยู่ตู้เย็นเฮ้ย
ก้อยเอาแล้วแหละบ่ อย่ามาต่อไว้บ่
โอ้ย งามดิ เออ หลานก็ได้ อันนี้เราจะเก็บไว้กินเอง น้องประธานผ้าปงผ้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผ้าป่าแล้วใกล้สงกรานต์แล้ว เอาหนาวไป โอ้ย นะจ๊ะ นะ แล้วมันขับมือเด้อ
นางเฮ็ดเป็น สงกรานต์นางก็ย่านเบิด นางเบิด ย่านบัตรนางเบิดเนาะ นางสิไปก่อน นางสิไปมื้อใด
กับนาง
เขาว่าบ่อยากไปเฮ็ดนา นางว่าบ่ นางก็อยากเฮ็ดนา
น้องแต้มนะฮะ 10 บาท 10 บาท 10 บาท โอ้ย มันเย็นแท้ละพี่น้องเอ้ย ผักวันนี้ เว้าอีกก็ได้ บ่ได้ไปเลาะไสดอกพี่น้อง มีแต่แจกญาติพี่น้องนั่นแหละ เพราะว่าพัดบอกว่า แจกญาติพี่น้องบ่าวเอื้อกินเลย พี่จะซื้อช่วย 300 บาท แล้วก็ขอขอบคุณพี่พัดด้วยครับเด้อ ที่มาเอาผักบ่าวเอื้อนะครับ แจกญาติพี่น้อง งามงามเลยผักนี่เนาะ ให้ทุกคนได้กินเลย สีหวานจ้วยจ้วย
กรรมการพันบ่
กรรมการน่ะ 200
200 หรือ 500
สอง ประธานน่ะ 1,000
รองเนาะ
รองน่ะ 500 เนาะ
ทั้งกรรมการน่ะสอง
ห้องละห้าบ่
ห้องละ 500
แต่เฮาไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดเลย แต่เฮาอยู่บ้านเฮาอยู่ซื่อๆ เป็นทั้งประธานทั้งรอง แต่เฮาไป
รู้สึกว่าเฮานี่ได้เป็นประธานผู้บ้าน ขอเพิ่นว่า ตายแล้ว
จ้า บ้านคนก็อยากน้อยในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ ถุง
สี่ ห้า
โอ้ เหนียวเด้
หก
โอ้ ลิ้นแล้ว ลิ้นแล้ว
แปด
เขาเล่นดินแล้ว
ได้เก้าเด้อ ของข่อยได้เก้าเด้อ คือเหนียวโพด
กินบ่แก่แล้ว กินไม่ได้
มันก็มีตัวบ่แก่ เอ้า ต้นใหญ่ๆ นั่น
ยังบ่เอา
ทำได้นะ
อู้
เอาส่ำกำ
พวกนี้น่ะ งามอีหลี
สิกินเองต้นใหญ่ๆ นะ คือสิหวานโจยๆ
เออ
เฮาสิกำไว้ กำได้ยอดใหญ่ๆ เฮาก็สิเอา
เออ แม่
อย่างมาเฮ้ย
ไทยก็มาหลายเนาะ
เออ
โอเค
คือกันกับเฮาไปเฮ็ดงานและหมู่กันก็เฮ็ดนำกัน
บ่ได้กำน้อยเด้อพี่พัดเด้อ กำใหญ่คือเก่าเด้อ 10 บาท
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ แต่ว่าต้นใหญ่เนี่ยจะกินเองพี่พัด
เปิดหาอะไรเจ๊นั่นน่ะ
อันนี้
ยอดมันกำลังขึ้น
บ่ได้แม่นได้
แม่นนั่นแหละ
นี่ตัวยอดใหญ่ เอ้า บ่แม่น
ตัวนั้นแหละ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
มันสิมาส่งไม่ใช่อะไร ฉันจับได้อยู่
เออ เห็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ย ตัวนี้มีแต่ยอดอวบๆ อัน
เออ นั่นน่ะค่อยหัก อยากให้มันแตกขึ้นมา
ยอดอุบยอมพันค่อยหัก
การในมือแล้วเนี่ยมันบ่ทันออกยอดหลายแล้วค่อยหัก ก็อยากให้มันแตกขึ้นใหม่ มันเป็นถ้าเป็นกลุ่มมา มันก็บ่อยากขึ้น น้องอีเหลือง
น้องอีเหลืองก็มี โอ้ มีแต่เจ๊แต่เฮียเขาเฮ้ย เฮียคือที่เฮานี่บ่ได้
มีแต่เจ๊
แต่เจ๊
นางมาลี
มันก็บ่แม่นเฮาอะ
อีหยัง
จะกิน
อ้าว เขาจะกินเองเอา
เออ นั่นตัวนี้แม่ เออ เป็นเฮียบ่ ไป เดี๋ยวเราจะมานับเบิ่งพี่น้อง แล้วก็ถ้าเอื้อยซีมาซะก่อน จะได้ปิดคลิป เพราะว่าสิฝากน้องให้ตุ้ยๆ ด้วยเนาะ นี่เก้าถุง ถุงใหญ่ๆ เลยนะครับ อันนี้จะได้กี่มัด เดี๋ยวเรานับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 มัด 17 มัดนะคะพี่พัด 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 260 บาท
นี่
น้ำ ไม่ครบ 300 โอ้ย น้ำไม่กินแน่
ไปกินกับกำนึง เป็น 180
ไม่พอ 60 บาทพี่พัด
200 280
ได้ 260 บาท <laughs> เอาส่ำนั้นแล้ว มื้อนี้ถือว่าได้ส่ำนี้เด้อพี่พัด บ่ผักเบิดเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ วันนี้ก็จะได้ไปเลาะแจกนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปแจกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เอื้อยสีมาเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วเบิดสุผู้สุคน เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเนาะ เอื้อยสีมา เอาลงไปฝากตุ้ยๆ
มากินข้าวไป